สื่อมวลชนในภาคอีสานค่ะ ก็ได้ร่วมสัมมนาโครงการรู้เท่าทันการเงินและภัยการเงิน เพื่อนำความรู้ความเข้าใจนะคะมาขยายผลสู่ประชาชน ในการประกอบการตัดสินใจกับการลงทุนเรื่องการเงินค่ะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีการสัมมนาโครงการสื่อมวลชนอีสาน รู้เท่าทันการเงินดิจิทัลและภัยการเงิน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการสร้างความรู้การเงิน ป้องกันตัวเองและประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อกลโกง ที่มาในรูปแบบต่างๆค่ะ ทั้งนี้นะคะในปัจจุบันการพัฒนาของโลกดิจิทัล ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตคนยุคใหม่ทั่วโลก มีการสร้างความร่ำรวยจากการลงทุนสกุลเงินที่จับต้องไม่ได้ ซื้อของด้วยปลายนิ้วสัมผัสทำงานจากบ้านและเข้าแอปพลิเคชันใหม่ๆนะคะ แต่ในภาพโลกดิจิทัลที่สะดวกรวดเร็วแบบนี้นะคะ ก็มีมุมมืดที่อาชญากรไซเบอร์กำลังพัฒนาศักยภาพของตนเองในโลกออนไลน์ ด้วยกลโกงรูปแบบใหม่ที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชากรในโลกดิจิทัลอย่างมหาศาลค่ะ
ดังนั้นนะครับการสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นการเน้นการสร้างความรู้ทางด้านการเงิน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันตัวเอง ในการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อกลโกงที่มาในรูปแบบต่างๆ ยิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้า ภัยด้านการเงินดิจิทัลก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น โดยลักษณะกลโกงที่มักพบบ่อยๆนะครับคือการหลอกให้โอนเงิน แชร์ลูกโซ่
อืม
ชักชวนให้ลงทุน อีเมลและเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกลวงเอาข้อมูล โดยผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับจะได้รับความรู้ความเข้าใจไปขยายผลสู่ประชาชน เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรเหล่านี้ และเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนการลงทุนอีกด้วย
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเพราะจริงๆในหน้าที่ของสื่อมวลชนนะคะที่พี่ๆวันนี้ได้ไปร่วมสัมมนากัน